ครับผมสวัสดีครับพบกับชิปแปรนะครับผมนะ คลิปเช้านี้จะทำอะไรดี จัดการไอ้เหมียว ตื่นแต่เช้า นี่ ทำไร ทำไรเธอ กินข้าวยัง กินแล้ว กินแล้วเหรอ กินแล้วเหรอ ไปไหนเนี่ย ฮะ ไปไหน แล้วเหยียบทำไมนะของกินนะลูก มาเนี่ย จะเข้าไม่เอานะไม่เข้าใต้ท้องรถนะ ตบขา ตบขา นอน นอน <laughs> นอนอันนี้ นอนอันนี้ นอน หยุด หยุดเลย <laughs> หยุด หยุด <laughs> หยุดเลย ไอตัวเล็กมันตื่นแต่เช้าครับผม เพราะเมื่อคืนไอ้ตอนเราไม่ออกมามันก็ไม่ร้องนะพอเราออกมาร้องเลย กินแล้วแต่เช้าให้กินแล้ว อาหารเม็ดก็มี กินสิ น้ำก็เหยียบหกหมด ตีเลย ไปไหน ไปไหน นอนลง อยู่เลย โอ้ยเจ็บ ตีขาเจ้าของอยู่เดียว ถอยถอยเขาจะกลัว ผมตีขาตัวเองจะกลัว เฮ้ยเมินเมินเมิน เมินเมิน เมินนะ เมินนะเอา ไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนอะ นอน นอนเลย กินแล้วให้กินแล้ว กินยัง กินข้าวยัง กินข้าวยัง เฮ้ย ถามตอบดิ กินข้าวยัง ยังอีกเหรอ ให้กินแล้วแต่เช้านะ <laughs> กินข้าวยัง ยัง <laughs> ให้กินแล้วเนี่ย นี่เนี่ยยังเหลือหลักฐานอยู่เนี่ย เห็นไหมติดถ้วยติดจานอยู่น่ะ ยังอีก กินแล้วเหอะ เช็ดตัวเปล่า เช็ดตัวเปล่า เอาดิ <laughs> จะไปไหน เดินตีขาตัวเองนะ <laughs> นี่นี่นี่ แสดงว่าน้องเคยโดนตีมานะเนี่ย คือเราตบต้นขาตัวเองไงเขากลัวเขาถอยหลังเลย <laughs>
เลี้ยงลูกแต่เช้าเลย
เป็นไรลูก ดูเขาเคลียร์เขาเคลียร์ เขาเคลียร์เขาเคลียร์เขาเคลียร์ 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 แล้วรับต่อ เอาเกากลางให้หลับต่อ เกากลางให้หลับต่อแล้วครับ เกาพุงเกาพุง เกาพุงเกาพุงเกาพุง นี่ เกาคางเกาคาง นี่ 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 เกาคาง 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 เอาเกาคาง เกาคาง เอาครับผม ตัวอะไรลูก ตัวอะไร เสียงหมา เสียงหมา เออ หมา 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 เออ หมา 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 เออ หมา โอ้ อึเหรอ อึเหรอ โอ้ อึเหรอ ใครอึ ใครอึเนี่ย ใครอึ อึใส่ที่นอนตัวเองอะ เห็นแล้วเขาอึแล้ว อึใส่ที่นอนตัวเองอะ อึใส่ที่นอนตัวเองอะ ทำไงทำโทษตอนเนี่ย นะ ทำโทษป่ะ ทำโทษป่ะเนี่ย หืม ให้ทำโทษป่ะ อึใส่ที่นอนตัวเองเนี่ย อึใส่ที่นอนตัวเองเนี่ย ทำโทษป่ะเนี่ย หืม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้ตัวเล็กมันด้วยนะ โอ้ย ตก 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 ไอ้ตก ตก ตก เดี๋ยวผมจัดการนางก่อน จัดการที่หลับที่นอนให้นางก่อน รู้สึกจะอึใส่ที่นอนตัวเองแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ไงลูก ครับ